นี่นะครับตรวจทุกตัว
เดี๋ยวค่อยๆก็ได้ ทีละตัวเนาะ
ใจเย็นๆนะครับได้ไปทุกคน นี่ครับตรวจโรค ปากเปื่อยเท้าเปื่อย ป้องกันโควิด ปลอดภัยไว้ก่อนนะผม รุ่นๆแล้วสบายตาเห็นแล้ว
นี่ได้กี่ตัวครับ
ยี่สิบห้าตัวครับผม
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวเนาะ เนี่ยนี่ตัวเนี่ย
วันนี้คือไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ดูไหมครับ เนี่ย
อืม
นี่แค่นี้
โอเคครับผม
เซน